พร้อมประกอบอีกหนึ่งลูกครับกับมอเตอร์รถกอล์ฟนะครับผม12 โวลต์นะครับ ตัวนี้อาการที่เสียเกิดจาก เบ้าลูกปืนสึกนะครับเบ้าลูกปืนสึก แล้วทุ่นก็ไปเบียดกับ ฟีนคอยนะครับทุ่นเบียดฟีนคอยแต่ฟีนคอยไม่เป็นไรนะครับฟีนคอยไม่ช็อตเช็คแล้วก็ใช้ได้อยู่ก็ทุ่นช็อตนะครับเบียดแล้วเหล็กเป็นเบียดลวด เกิดการช็อตก็พันทุ่นใหม่นะครับ อันนี้เราก็จัดการพันทุ่นใหม่เรียบร้อยครับผม แล้วก็มีเปลี่ยนฐานนะครับเปลี่ยนฐานชุดหนึ่งแล้วก็ไปตีปอกเบ้าลูกปืนใหม่นะครับเปลี่ยนลูกปืน สาเหตุน่าจะเกิดจากสายพานตึงเกินไปนะครับทำให้ ตัวนี้ ชำรุดหนักนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับผม ใส่ลิ่มล็อกโมเล่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไป จับปากกาหมุนให้ตึงอีกทีนะครับ เราก็มาใส่ชุดฟินคอยกันต่อเลยนะครับ ผ่านครับ เราก็กดให้มันค้างไว้ก่อนนะครับเนี่ย กดให้มันค้างไว้ประมาณนี้ เนี่ย ประกอบเลย มันจะมีรูนะครับเห็นไหม รูแล้วก็ นี่มีเดือยล็อก ให้มันตรงกันครับ โอเค ฐานเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ยึดน็อตเลยครับ ยึดน็อตให้แน่นเลย ไอตัวกันฝุ่นช่างบู้ยังไม่ใส่นะครับ เนี่ยนะครับ4ตัว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปลองก่อนนะครับว่า อาการมันมี แลบมีอะไรไหมนะครับดูก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับ โอเค อ้าวหมุนดูหน่อยมีอะไรติดขัดไหม โอเคเลื่อนดีนะครับ อันนี้ก็เข้า A2 บวกนะครับเข้า A2 โอเคครับเดี๋ยวเราไป เทสดูก่อนนะครับผม เราก็มาทดสอบกันครับ โอเคครับ จบส่งงานครับ